ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับแรงนี่นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับปู่เพชรรุ่งไฟเนาะครับเนาะ ญาติโยมของเพิ่นได้โชคได้ชัยไปนะครับ เพิ่น ให้โชคไปเมื่อเช้านี่นะครับสำหรับ ฮานอยเนาะครับเนาะ ของปู่เพชรรุ่งไฟนะครับเขา นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เข้าตรงๆนะครับสำหรับของปู่เพชรรุ่งไฟนะครับ 48260 เข้าบนเข้าล่างนะครับ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ แล้วมาเข้าอีกน้อยหนึ่งนะครับก็คือ เข้าน้อยปกตินะครับ เข้า0660นะครับของปู่เพชรรุ่งไฟนะครับ เพราะว่าปู่ปล่อย60นะครับ ปู่บอกกลับด้วยนะครับก็เข้า06นะครับเนาะ ส่วน7337นะครับเป็นของย่านะครับของญานาคีก็เข้านะครับ ซึ่งญานาคีเพิ่นมา ปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับ มา ปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษานะครับก็เข้า7337นะครับ เข้าตรงอีกแล้วนะครับ ทั้งปู่เพชรลุงไฟ นะครับ แล้วก็ญานาคีเนาะครับเนาะ สำหรับฮานอยมื้อนี้ยังเหลือรุ่นอีก หนึ่งน้อยนะครับ แล้วก็น่าเสียดายนะครับที่แอด ได้บอก FC ท่านหนึ่งไปนะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปนะครับ ปิดคลิปแล้วแอด ทำงานอยู่เทพื้นกุฏิอยู่นะครับบังเอิญไปเห็นอยู่ที่ต้นประดู่ใหญ่นะครับ ต้นประดู่ใหญ่เจ็ดนางนะครับ เห็น3 4 5 7นะครับ ก็ไปออก547เนาะครับเนาะ แต่ว่าบังเอิญนะครับ FC ท่านนั้นบ่ได้จัดนะครับน่าเสียดายนะครับ เสียดายเป็นที่สุดเลยนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับ มีรุ่นนะครับอยู่ที่ต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่เจ็ดนางนะครับ แต่ว่าก็น่าชื่นชมน่ายินดีด้วยนะครับ ของปู่เพชรรุ่งไฟเขา นี่ครับเฉพาะกิจ 482 เข้าตรงนะครับ แล้วมาเข้า ปกติอีก 6006 นะครับ แล้วก็ของยานาคี นะครับ 7337 เอาก็ย้อนไปเบิ่งในคลิปได้เด้อครับเด้อ สำหรับท่านใดที่ชอบไปเที่ยวฮานอย เที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ จังใดกะ ถ้า ถูกถ้าได้ก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมยานาคีแล้วก็ ปู่เพชรรุ่งไฟช่วงนี้เพิ่นก็กำลัง เทกุฏินะครับ เทพื้นกุฏิกำลังก่อสร้างกุฏินะครับ ซึ่งเทพื้นกุฏิกันแล้วแล้วนะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเทพื้นนะครับ แต่ยังคงเหลือกอ แล้วก็ติดวงกบประตูหน้าต่างแล้วก็หลังคาเนาะครับ ยังเหลือปูกระเบื้องอีกนะครับ ส่วนกระเบื้องก็ยังบ่ทันได้พอนะครับเนาะปูนก็อาจจะบ่ทันพอนะครับ ปูนก็ยังไม่พอ ปูนไส้ก็ยังขาดนะครับเนาะ สำหรับเทพื้นเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้นะครับ ก็ ด้วยแรงบุญแรงศรัทธานะครับ มี นายช่างเพิ่นมาซอยนะครับ มาจากทาง ไกลนะครับ ทางอำเภอน้ำโสมนะครับเพิ่นมา จำศีล มาปฏิบัติธรรมเพิ่นก็เลย มาซอยเทพื้นเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ ก็ยังเหลือกอก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ สร้างเพิ่นก็จะได้ก่อซอย กับทางวัดนะครับ ทางปู่ เพชรรุ่งไฟนะครับ นี่ครับมาดูเจ็ดนางนี่แหละครับ FC ทุกท่านครับ เมื่อตอนเช้านะครับแอดเห็นอยู่นี่นะครับ ก็น่าเสียดายนะครับเนาะอ้าวมืดแล้วครับ อาจจะบ่เห็นนะครับเด้อขอโทษขออภัยหลายๆ ย่าเอ้ยมื้ออื่นนี่ให้ ออกอีกเด้อย่ามื้อเช้านี่บ่ได้ลงคลิปมีแต่พักกันเว้ากันซื่อๆเพราะว่า ลูกหลานจบคลิปแล้ว กับมีแต่เว้ากัน แล้วก็บอก FC บางท่านนะครับ347 3457นะครับ ก็ออกทั้ง73ทั้ง547ตัวโตดนะครับเนาะน่าเสียดายนะครับ เอาแต่ว่ามื้ออื่น ก็มีอีกเด้อครับเด้อ FC ในช่วงหัวค่ำนะครับ ตั้งแต่ก่อนมืดนะครับแอดก็เห็นไว้แล้วแล้วก็ไปเขียนไว้แล้วนะครับ แอดเห็นอยู่ช่วงนี้แหละครับ อาจจะย่าเพิ่นจะให้โชคอีกหรือจังไดเดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ้งนะครับแอดเขียนไว้กระสอบปูนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับ มาเบิ้งตัวเลขแนวทางที่เห็นอยู่ต้นประดู่ใหญ่ประดู่เจ็ดนางนะครับ อยู่ที่ศาลเก่าย่านะครับ ศาลเก่าย่านาคีนะครับ เอาแอดเห็นแล้วแอดก็ไม่เขียนไว้กันลืมนะครับเนาะ เขียน714นะครับ แต่ว่าเป็นเลข4ตัวนะครับ คือ6714นะครับ แอดก็เลยมาแยกให้714 671นะครับ ส่วน2ตัวก็คือ67 14 71 61นะครับสำหรับฮานอย ถ้าบ่ออก VIP ในวันที่10ค่ำคืนของวันที่13นี่ บ่แน่นะครับ อาจจะออกวันที่14นะครับ มีลุ้นนะครับเด้อเพราะว่าอยู่ที่ ประดู เจ็ดนางนะครับเพิ่นให้แม่นนะครับ เห็นกันชัดพอครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ถ้าบ่ออกวัน VIP วันที่ 13 นะครับน่าจะออกวันที่ 14 นะครับจัดถูกน้อยเลยเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ แอดบ่ได้เอาสมุดมานำนะครับก็เลยเขียนใส่กระสอบปูนไว้กันหลงกันลืมนะครับ หากแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ โอ้สันยุ่งกัดนะครับ อาจจะบ่ชัดเจนนะครับเด้อชัดบ่น้อครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับยุ่งกัดยุ่งกัดนะครับ มืดแล้วยุ่งกัด เอาคือ714 671 สองตัวก็คือ67 14 71 61ยังเหลืออยู่74กะจัดเอาเด้อครับเด้อซี่ทุกท่านครับ จัดเอาสำหรับ74บ่ได้ลงให้นะครับ อย่าว่าหลายตัวนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับเพราะว่า4น้อยกับ8หางนะครับหรือว่าถ้าจัด3น้อยกับ6หางนะครับ เพราะว่า ฮานอยเฉพาะจิตบางท่านจะ บ่เคยเล่นนะครับเนาะ บ่เคยไปเที่ยวนะครับ เอามักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ FC ทุกท่านครับ
เสียงอีหยัง
โอ้ยเป็นจังไดยาคือเขาอะครับ7337นี่ไหม
เขาละเนาะเขาแต่บ่ได้ซื้อเฮ็ดจังไดสิได้ปูน
เขาอีกแล้วครับเขาอีกแล้วครับ เนาะโอ้ยอยู่แต่ในดงในป่านะครับ FC ทุกท่านครับถ้าเห็นถ้านั่นแล้วก็จัดเด้อครับเด้อเขาทุกมือนะครับของงานเมื่อวานนี้ก็เขา
เออ เออเขาซุมือบ่มีหลุดเลยบ่ว่าแต่อัน ล็อตที่เท่าใดมีแต่เขาของปู่ของย่า
ครับผม
ลูกหลานมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันบอกถึกหมดทุกคนแต่ว่าแต่เฮาบ่ได้ซื้อ
ครับผมข้าแต่เฮ็ดงานแล้วก็บ่มีหม่องไปเที่ยวไปซื้อเนาะครับเนาะ
จ้า อยู่แต่ในป่าเฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานมาก็จักอีหยังปฏิบัติธรรมนี่ก็คือทำงาน
สำหรับฮานอยอยู่ในกลางป่า ครับมื้อนี้เขา7337เอาแล้ว
จ้า
VIP ยังบ่ทันได้ออกบ่ครับ
ยัง
เอายังมีรุ่นอีก VIP นะครับ
ยังมีรุ่นอีกล็อตหนึงอีก
ครับผม
เอาซ้ำนี้เดี๋ยวสวดมนต์เย็นทำวัดเย็น
ครับผม
จ้า
เขาปกตินะครับ7337ของงานะครับแต่ว่าของปู เขาเฉพาะกิจ482 60แล้วมาเขาปกติ2ตัวอีกครับ06นะครับ พอปูปล่อย 60 06นะครับให้กลับด้วยนะครับ
อันนี้สมุดเมียมั้ย
เขาเต็มๆนะครับ
บ่แม่นของยาดอกของยา
นี่ครับเป็น ที่ปูปล่อยมือเสานี้นะครับเนาะ482 604 82 42 60 04 59 93นะครับ เล่นได้ตลอดโดยท่านปูคนว่า แต่ว่าเป็นกระดาษแผ่นใหม่นะครับแผ่นเก่าหายไปแล้วนะครับต้องใช้ ลมพัดปลิวไปนะครับปูก็เลยลอกตามเก่านะครับเนาะที่ปล่อยไปในคลิปตอนเช้านะครับ ก็คือเขา482กับ60นะครับ เฉพาะจิตแล้วก็มาเขาอีกอย่างอีกครับปู น้อยอย่างอีกครับ ปกติอีกเนาะครับเนาะ 6006 อีกนะครับ ยังเหลือน้อยยังอีกเนาะอ๋อครับก็คือรุ่น VIP นะครับนี่ขณะนี้นะครับ เอาจังใดก็แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับซึ่งช่วงนี้ฮานอยยังไม่ทันได้ออกนะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับแต่ว่า ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ FC ทุกท่านครับหากว่า ส่งคลิปไม่ทันนะครับ เอามีลุ้นนะครับพรุ่งนี้มีลุ้นนะครับ เดี๋ยวจะมาตามมาอีกนะครับสำหรับมือนี้เข่านะครับของยากับเข่า ของยาเข้า
73
ปกติ73นะครับของปูเขา เฉพาะกิจ482แล้วก็60มาเขาปกติอีก06นะครับเพราะว่าปูผลปล่อย60บอกให้กลับด้วยนะครับก็คือ06นะครับ ยังคงเหลือ VIP แต่ว่าก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า ปูเพิ่นจะได้พา สวดมนต์ไหว้พระนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ ฮานอยก็ใกล้จะออกแล้วนะครับเนาะ ใกล้จะถึงทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ เอาขอจบไปเพียงแค่นี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่มักที่ชอบไปเที่ยวฮานอยนะครับ พรุ่งนี้ตามต่อนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทั้งช่องทองใสพารวยกับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคืนนี้ ก็จบไปเพียงแค่นี้ราตรีสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลกันทุกทุกท่านพรุ่งนี้ตามต่อฮานอยกันต่อนะครับขอให้โชคโชคมันมัน สวัสดีครับผม